สวัสดีครับ วิชานี้เป็นวิชาพลศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ 5 นำเสนอโดยครูโอ๊ต นายพุทธิพงษ์แสงลุงเพชร ครูผู้สอนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ในสัปดาห์นี้คุณครูจะมาทบทวนในเนื้อหาการเล่นเกมแบบผลัด ซึ่งมีทั้งหมด 6 เกม ในคลิปนี้คุณครูจะมาอธิบายวิธีการเล่นกิจกรรมเกมแต่ละเกมให้ละเอียดขึ้นนะครับ การเล่นเกมแบบผลัดเป็นกิจกรรมที่ทำทีละคนต่อเนื่องหมุนเวียนกัน ส่งต่อกันเป็นทอดๆ ตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้าย ส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรง และร่วมเล่นกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม เป็นการเล่นเกมที่มีรูปแบบการเล่นพื้นฐานที่สามารถนำไปฝึกกีฬาประเภทต่างๆได้ กิจกรรมการเล่นแบบผลัดที่นักเรียนจะได้เล่น และฝึกมีทั้งหมด 6 กิจกรรมดังนี้ 1. กระโดดข้ามและลอดสิ่งกีดขวาง 2. เลี้ยงบอลซิกแซก 3. เกมวิ่งอ้อมหลัก 4. เกมส่งบอลลอดถ้ำ 5. เกมวิ่งซิกแซก และ 6. เกมวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง เกมแต่ละเกมจะมีวิธีการเล่น และกฎกติกาที่แตกต่างกัน นักเรียนจะต้องเข้าใจวิธีการเล่นและกฎกติกา นักเรียนจะเล่นเกมได้อย่างสนุกสนาน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเกมแต่ละเกมอย่างละเอียดกันเลยนะครับ เกมแรกนะครับ คือเกมกระโดดข้ามและลอดสิ่งกีดขวาง วิธีการเล่นแบ่งผู้เล่นเป็นทีม ทีมละเท่าๆกัน โดยจัดให้ผู้เล่นเข้าแถวตอนลึก เมื่อได้ยินสัญญาณดังขึ้นให้ผู้เล่นคนแรกวิ่งไปกระโดดข้าม แล้ววิ่งไปลอดสิ่งกีดขวางที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้ เสร็จแล้ววิ่งกลับมาแตะมือคนที่สอง คนที่สองทำเช่นเดียวกันกับคนแรก และทำจนครบทุกคนในทีม ทีมใดวิ่งจนครบทุกคนและนั่งลงหมดก่อน ทีมนั้นเป็นทีมชนะ เกมเลี้ยงบอลซิกแซก วิธีการเล่น ให้ผู้เล่นเข้าแถวตอนลึก แต่ละแถวมีลูกฟุตบอลหนึ่งลูก เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณ ให้ผู้เล่นคนแรกของแต่ละแถวเลี้ยงลูกฟุตบอลอ้อมหลัก หรือกรวยที่เตรียมไว้ เพื่อไปยิงประตูแล้ววิ่งกลับมาแตะมือคนที่สอง โดยให้คนที่สองปฏิบัติเหมือนคนแรก ทุกคนปฏิบัติเหมือนกันจนครบ แถวใดยิงประตูได้มากกว่าเป็นทีมชนะ กิจกรรมนี้เราอาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์จากลูกฟุตบอลที่เลี้ยงด้วยเท้า เป็นลูกบาสเกตบอลที่เลี้ยงด้วยมือได้ ก็เป็นการฝึกทักษะทั้งการใช้เท้าและการใช้มือ รวมถึงความคล่องตัวและความแม่นยำ ประโยชน์ของการเล่นแบบผลัด 1. ฝึกความสัมพันธ์ในการทำงานของอวัยวะต่างๆ เช่น แขน ขา สายตา และมือ 2. สร้างความคุ้นเคยในการเล่นกับอุปกรณ์ต่างๆ 3. ฝึกการเล่นร่วมกับผู้อื่น 4. ร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบาน 5. สนุกสนานเพลิดเพลิน 6. รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้าเราจะมาต่อของเกมแบบผลัดในเกมที่3ถึง6จะมาดูวิธีการเล่นอย่างละเอียดในเกมที่เหลือนะครับ วันนี้สวัสดีครับ